ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสั้นๆกับกระเป๋าแบตนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นสี ส้มๆนะครับ ส้มๆออกชาๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น jp นะครับ jp นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ใส่ได้ประมาณหกไม้นะครับ สองช่องใหญ่นะฮะ สองช่องใหญ่ก็คือตรงนี้นะครับ สองช่อง นะฮะ ตรงกลางไม่มีนะครับ ถ้าตรงกลาง ถ้ามีจะเป็นสามช่องใหญ่นะครับ ตัวสามช่องใหญ่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมดูแล้วเนี่ยช่องเยอะมากเลย <laughs> นะตรงนี้ก็ใส่กับ ไม้แบตใส่สัมภาระนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่พวก ของนะใส่อุปกรณ์คลิปใส่อะไรเงี้ยนะฮะจะมีตะข่ายด้านในด้วยนะครับ ตรงหูสะพายก็จะเป็น แบบอิสระนะฮะไม่ไม่ใช่เย็บเย็บติดเลยนะฮะ สามารถหมุนได้ครับ แล้วก็จะมีเข็มขัดนะฮะเข็มขัดเวลาเราสะพายข้างหลังก็จะเป็นเข็มขัดติดนะครับ ที่ว่าช่องมันเยอะเนี่ยเอาตั้งแต่ตรงตรงหัวก่อนเลยนะ เห็นไหม ข้างล่างใส่รองเท้าตรงนี้ใส่ ของจุกจิกนิดๆหน่อยๆนะฮะน่าจะเป็นเงินเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ด้านล่างก็มีอีกนะฮะ ด้านล่างก็มีช่องตรงนี้อีกนะครับ เยอะมากช่องเขาเยอะมากนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใส่อุปกรณ์แล้วก็ใส่ ของนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ช่องเขาเยอะจริงๆช่องเล็กช่องน้อยนี่เยอะ <laughs> นะฮะวัสดุเป็น พี ยู นะครับตรงนี้นะฮะ เป็น รูปรังผึ้งนะครับรูปรังผึ้ง เป็น พี ยู นะฮะ ตัวผ้าเป็นไนลอนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นวัสดุเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็น Tour Edition นะครับ ครับใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport สวัสดีครับ